สวัสดีผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด diy นะผมวันนี้ก็จะมาทำกระป๋องสเปรย์อัดลมนะผมจากวัสดุเหลือใช้นั่นคือกระป๋องสีกับ ยางในรถจักรยานนะผมก็เป็น diy ง่ายๆนะผมที่หลายๆท่านอาจจะรู้จักแล้วนะผมว่า มันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะผมก็มาดูวิธีทำกันเลยครับ อุปกรณ์ก็มีแค่สว่านนะครับผมแล้วก็หัวแรงตะกั่วนะครับผมแล้วก็ดอกขยายไซส์นะผมที่มาจากร้านกำแพงเพชรนะครับผมอยู่กำแพงเพชรนะครับผมก็มีช่องทางการสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นทางไลน์นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อนะครับผมไว้ที่ข้างใต้คลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยครับก่อนอื่นเลยเราก็ทำการใช้ ยางในจักรยานนะครับผม รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าจักรยานก็ได้ที่มีหัวศรแบบนี้นะครับผมถอดศรออกมาก่อนนะครับผมนี่พอเราทำการแกะยางในออกนะครับผม ศรนะครับผมเราจะเก็บไว้นะผมเดี๋ยวเราต้องจำเป็นต้องใช้นะผมนี่ แล้วนี่ครับผมเราได้มาแล้วนะผมสิ่งที่เราต้องใช้ ก็อันนี้ก็ทำการเสียบหัวแรงรอไว้เลยนะผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มตรงนี้กันเลยครับ
เริ่มอะไรเริ่มตรงนี้
เจาะรูกระป๋องนะผมโดยการใช้อุปกรณ์ที่มาจากร้านกำแพงเพชรนั่นคือดอกขยายไซส์นะผมก็มีมาให้ทั้งหมดสามชิ้นนะครับก็ตอนนี้นะผมก็จะมีตามไซส์มาให้ขนาดนี้เลยนะครับผมนะ มีมีตัวเลขบอกนะครับผมคือไซส์นะ หกมิลแปดมิลสิบมิลสิบสองมิลนะผมนี่เห็นไหม มีทุกไซส์นะผมก็วันนี้ก็จะเลือกใช้เป็น ดอกนี้นะครับผม
ดอกเล็ก
ใช่ก็ขั้นตอนง่ายๆครับผม ใส่สว่านเข้าไปแบบนี้นะครับผม แล้วก็ เจาะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้มันหมดหรือยังพี่กด
หมดแล้วนะครับ
อ๋ออ๋อฉีดไม่ออกแล้วหมดแล้ว
เจาะนะครับผมตรงนี้ นี่นะผมเราก็
นี่ออกหมดแล้ว
เจาะนะที่จะนำตัวนี้เข้าไปนะครับผมแบบนี้นะครับผม ก็ค่อยๆขยายเข้าไปนะครับผมนี่ดอกเขาดีจริงคมด้วยนะครับผม เจาะไปทีละหน่อยนะครับผมลองก่อนว่าได้ไหมเกือบได้แล้วนะครับผมนี่
เกือบได้เกือบได้อีกหน่อยอีกหน่อย ได้หรือเปล่าโอ้ได้แล้วพี่กดได้แล้ว
ครับผมเราก็จะใช้ด้านที่ตัดนี่นะผมลงไปแบบนี้นะครับผม ให้อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับผมทุกคน ก็ใช้ตะกั่วนะผมในการเชื่อม ก็นี่ครับผมเราก็ทำการบัดกรีให้รอบกระป๋องเลยนะครับผม นี่ครับผมก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะผมทุกคนเห็นไหม หลังจากที่เสร็จนะครับผมก็เดี๋ยวนี่เลยจะทดลองให้จริงให้ดูเลยว่าจะเอาน้ำผสมแฟบนะครับผมใส่ไปในนี้แล้วก็ไปเติมลมดูซิว่าฉีดมามันจะเป็นฟองจริงอย่างที่ผู้พูดหรือเปล่านะครับผมไปดูครับ ก็นี่นะผมอันนี้ใส่แฟบไปในภาชนะที่จะกรอกลงไปในกระป๋องของเรานะครับผม
พอ
ก็เดี๋ยวไปผสมน้ำแล้วก็เทใส่นะ
พอ
นี่นะครับผมผสมเสร็จปุ๊บ เราจะทำไงนะครับผมก็นี่เทลงไปในนี้
มันต้องค่อยๆกรอกกันมั้งพี่กด
ครับผมหลังจากที่เราทำการอะไรเสร็จปุ๊บใส่สอนเข้าไปเลยครับผมขันเข้าไปอย่างเดิมนะทุกคน นี่ขันเข้าไปเลยนะครับ นี่ขันปุ๊บ เติมลมนะครับ นี่ครับผมสอง นี่นะเห็นไหม
โอเค
นี่นะครับผมนี่
แป๊บ
แฟบนะครับผมนี่ สามารถใส่เป็นน้ำยาหล่อลื่นหรืออะไรก็ได้นะผมน้ำยาอเนกประสงค์ก็ได้นะทำแบบนี้ จากวัสดุเหลือใช้นะผม เป็นไอเดียนะผมสำหรับที่จะเอาไปทำ เอ่อ diy ในการล้างหรือว่าประกอบงานอย่างอื่นนะผมก็สามารถ นำไปใช้ได้นะผมแล้วก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะผมร้านกำแพงเพชรนะผมอยู่กำแพงเพชรก็ที่นำอุปกรณ์ดีๆนะครับผมมาให้เราได้ใช้กันนะผมก็อย่างไรก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะผมอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับผมด้วยนะผมในช่องช่างกด diy นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ